สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมายืดโคนดัดปลายนะคะ สภาพผมของลูกค้าก็คือผมเส้นเล็ก แล้วก็หยิกหยักโศกจากโคนเลยค่ะ ปลายผมจะแห้งมากเลยค่ะ โดยปกติลูกค้าจะเซ็ตผมเอง แต่ว่าใช้เวลาแล้วก็เสียเวลาในการเซ็ตผมค่ะ ลูกค้าก็เลยอยากมาลองยืดโคนดัดปลายดูบ้างนะคะ หลังจากที่เจี๊ยบเช็คสภาพผมของลูกค้าแล้ว เจี๊ยบก็จะเอ่อพาลูกค้าไปสระด้วยแชมพูเปิดเกล็ดผมพร้อมกับบำรุงปรับสภาพเส้นผมก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาเอ่อตัดความยาวให้ลูกค้าค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ ด้วยความที่ว่าปลายผมของลูกค้าแห้งมาก เจี๊ยบก็เลยต้องจำเป็นต้องตัดตรงปลายออกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ เพราะว่าพอเช็คสภาพผมแล้วตรงปลายของลูกค้าแทบจะโดนน้ำยาไม่ได้เลยค่ะ พอหลังจากที่ตัดความยาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจี๊ยบก็จะเติมโปรตีน บีบาลานซ์ ให้กับเส้นผมลูกค้าก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมก่อนค่ะ ก่อนที่จะลงน้ำยานะคะ สำหรับที่การที่เราเติมโปรตีนให้กับเส้นผม เอ่อ โปรตีนตัวนี้จะไม่ได้ไปยับยั้งการทำงานของน้ำยายืดนะคะ เราสามารถฉีดไปจนกว่าผมจะมีความชุ่มชื้นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเริ่มขั้นตอนการใส่น้ำยาให้ลูกค้าค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ เจี๊ยบจะใช้น้ำยาของ L'Oreal สูตรอ่อนแอนะคะ การใส่น้ำยาของเคสนี้นะ เจี๊ยบก็จะใส่ตรงช่วงโคนก่อนเลยค่ะ ส่วนตรงปลายเจี๊ยบจะยังไม่ใส่นะ เอ่อ เจี๊ยบจะใส่ตรงช่วงโคนแล้วก็ทิ้งน้ำยาเอาไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ สำหรับเคสนี้ หลังจากที่เจี๊ยบ เอ่อ ทิ้งน้ำยาเอาไว้ สิบ นาทีแล้ว เจี๊ยบก็จะมาเช็คความยืดหยุ่นของตรงโคนก่อนนะคะ พอเราเช็คความยืดหยุ่นของตรงโคนพอได้แล้ว เอ่อ เริ่มมีความยืดหยุ่นแล้วค่ะ เจี๊ยบก็จะมาเริ่มใส่น้ำยาตรงปลายนะคะ สำหรับการใส่น้ำยาตรงปลาย เจี๊ยบใส่แล้วเจี๊ยบก็จะทิ้งเวลาเอาไว้ประมาณ สิบ นาทีเหมือนกันค่ะ เอ่อ พอครบเวลา สิบ นาทีแล้วเจี๊ยบก็จะมาเช็คความยืดหยุ่นตรงปลายอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเช็คความยืดหยุ่นตรงปลายได้แล้วเจี๊ยบก็จะพาลูกค้าไปสระด้วยแชมพูล้างสารหนึ่งรอบค่ะ พร้อมกับบำรุงเชื่อมแกนผมให้ลูกค้าได้เลยนะคะ พอหลังจากที่เราบำรุงผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการหนีบยืดโคนเลยนะคะ ก่อนที่เจี๊ยบจะหนีบยืดโคน เจี๊ยบก็จะฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยสเปรย์กลิตเตอร์นะคะ สำหรับเคสนี้เจี๊ยบจะใช้องศาในการหนีบอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เวลาที่เราแบ่งผมในการหนีบยืดโคนนะคะ เจี๊ยบก็จะพยายามแบ่งเป็นชั้นบางๆค่ะ เพื่อช่วย save ในการที่ทำให้โคนผมไม่หักได้นะ พอเราหนีบยืดโคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจี๊ยบก็จะมาเริ่มขั้นตอนการไล่ layer นะคะ เจี๊ยบจะชอบไล่ layer หลังจากที่หนีบยืดโคนแล้วนะ เพราะว่าจะทำให้ เอ่อ เราเห็นชั้นของ layer ชัดเจนขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของเจี๊ยบนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปปรับใช้ดูได้นะ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ่อ ตรงช่วงปลายผมที่โดนน้ำยาแล้ว ก็จะมีเส้นแห้งๆด้วยอะค่ะ เราก็จะได้สามารถตัดออกไปได้ด้วยนะ สำหรับเคสนี้การไล่ layer เจี๊ยบก็จะไล่สูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะ เอ่อ ชอบ ผมที่มีลอน นิดนึงค่ะ เจี๊ยบก็เลยจะไล่สูงหน่อย แต่ก็อยู่ที่เนื้อผมของลูกค้าด้วยนะ เพราะว่าบางเคสก็ไม่สามารถที่จะไล่สูงได้ แต่สำหรับเคสนี้ผมลูกค้าเป็นผมเส้นเล็กก็จริง แต่ว่าเนื้อผมจะหนาหน่อย เจี๊ยบก็เลยสามารถที่จะไล่ให้เป็นชั้นสูงๆได้ค่ะ พอเราไล่ layer เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาม้วนแกนนะคะ สำหรับเคสนี้เจี๊ยบจะใช้แกนเบอร์สิบสี่ สิบหก แล้วก็สิบเก้าค่ะ เวลาที่เราม้วนแกนตรงช่วงปลายเจี๊ยบก็จะใช้ตัวบำรุง Clipper กับ Glitter ผสมกันนะคะ เพื่อป้องกันความร้อนแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมด้วยค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ ผมลูกค้าจะอ่อนแอมากๆเลยค่ะ บอกได้เลยว่ากว่าจะม้วนแกนเสร็จก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันค่ะ เคสนี้เวลาม้วนแกนคือ ชั้นผมเจี๊ยบจะแบ่งชั้นค่อนข้างบางนะคะ เพราะว่าผมลูกค้าเป็นผมที่อ่อนแอค่ะ เจี๊ยบก็เลยไม่อยากให้ผมโดนความร้อนมากค่ะ เจี๊ยบก็เลยจะ ม้วนเป็นชั้นบางๆนิดนึงนะ เพื่อเป็นการถนอม เส้นผมให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ ม้วนแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พาลูกค้าเข้าเครื่องได้เลยค่ะ เคสนี้เจี๊ยบจะใช้ องศาอยู่ที่หนึ่งร้อย องศาสิบห้านาทีนะคะ ถ้าเช็คผมแล้วผมลูกค้ายังไม่แห้งเจี๊ยบก็จะปล่อยอีกรอบนึงค่ะ สำหรับองศานะคะ เครื่องดัดของเจี๊ยบหนึ่งร้อยองศานี่คือไม่ร้อนค่ะ จะขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละเครื่องนะคะ พอเข้าเครื่องครบเวลาแล้วเจี๊ยบก็จะปล่อยให้แกนเย็นค่ะ พอหลังจากที่แกนเย็นแล้วก็จะมาเริ่มขั้นตอนการหนีบลบรอยแกนนะคะ ลบรอยแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาใส่น้ำยาโกรกค่ะ สำหรับเคสนี้เจี๊ยบจะใช้น้ำยาโกรกครีมและโกรกน้ำ ตรงช่วงโคนเจี๊ยบจะใช้น้ำยาโกรกครีมค่ะ ส่วนตรงช่วงปลายเจี๊ยบก็จะใช้น้ำยาโกรกน้ำนะคะ การใส่น้ำยาโกรกเจี๊ยบก็จะทิ้งเวลาเอาไว้สิบนาทีค่ะ พอเราใส่น้ำยาโกรกครบเวลาแล้วเจี๊ยบก็จะพาลูกค้าไปสระแล้วก็บำรุงปรับสภาพหลังการยืดดัดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ มาขั้นตอนการเป่าจบงานแล้วค่ะ สำหรับเคสนี้นะ สำหรับทรงนี้เลย เอ่อ ลูกค้าคือสามารถที่จะปล่อยให้ผมแห้งเองก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป่าพัดลมหรือจะเป่าไดร์ได้หมดเลยนะคะ เคสนี้คือจะ เซ็ตง่ายค่ะ ถ้าดัดแล้วได้ลอนนะคะ ลูกค้าจะดูแลง่ายมากเลยค่ะ จะไม่ยุ่งยากนะคะ เป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลอนสวยเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วเอาไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย